นี่คือข้อดีตัวมันเบาเนี่ยเวลาตกมันจะไม่ค่อยเสียหายอะไรเลยนะ
โอเค
บินโดยไม่บีบ float โอ้โหเป็นไงอ่ะ เบากว่าเก่าเยอะเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ระวังหัน ระวังเดินมาเหยียบ float นะ เอ้ย เอ้ยอันนี้ช้าลงด้วยใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
เหมือนแทบจะ hop เลยนี่บอสก็บอสหน่อยเจอออส <laughs> ไม่ใช่ <laughs> ไปบอสล้อเล่นนะยังไงเองก็เก่งที่สุด นี่เหมือนกลายเป็นแบบ windsurf เลยนะพี่
อย่างนี้ก็โอเคนะ
คือแบบสู้กับลมอยู่เงี้ย
ครับนี่ไง ใช้ได้เลยอ่ะ เครื่องบินเล็กบินได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคนะเพราะว่าเครื่องบินเล็กเนี่ยบินยากมากนะยิ่งเล็กยิ่งบินยาก
ว่านะมีแวกให้เห็นมีแวกให้เห็น
ลมมันแรงลมมันแรง มุมยกปีกมันเยอะนะ
ใช่ครับคือบางทีนิดนึงคือมันก็พยายามจะแก้ของมันอ่ะแต่เราก็ตกใจเราก็ไปแก้กลับมันกลายเป็น over control ไป แวว
สวยสวยสวย มี2คลิปเอาลงได้เลย ออกอากาศ สวยมากสวยมาก แต่พรุ่งนี้มาแต่เช้านะลองตอนเช้าดูนะผมว่าน่าจะโอเคเลยนะ